안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับสาวๆ (G)I-DLE ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ล่าสุดนี้เลย (G)I-DLE ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่ากำลังเตรียมจัดงานแฟนมีตติ้งที่มีชื่อว่า DEAR NEVERLAND นะครับครั้งที่ 3 เนี่ยในปีหน้าปี 2023 ที่จะถึงนี้ ในวันนี้นะครับทาง Cube Entertainment นั้นได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์ ซึ่งเป็นภาพที่สาวๆไอดอลทุกคนเนี่ยอยู่รวมตัวกันแต่งตัวสวยมากๆเลยนะครับ มีความเป็นเจ้าหญิง มีความเป็นราชนิกูลแห่งไอดอลมากๆ โดยสาวๆไอดอลทั้ง 5 คนนั้นเนี่ยก็ถือจดหมายนะครับที่เป็นจดหมายที่จะมอบให้กับแฟนๆเหล่า Neverland นั่นเอง โดยมีการเขียนหน้าซองจดหมายไว้นะครับเป็นการจ่าซองไว้ว่า DEAR NEVERLAND ซึ่งก็เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับที่นำการจ่าหน้าซองจดหมายหรือว่าเขียนเริ่มต้นจดหมายเนี่ยมาใช้ในการตั้งเป็นชื่อแฟนมีตติ้งครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับ DEAR NEVERLAND จะจัดขึ้นที่ SK Olympic Handball Stadium นะครับในวันที่ 28 มกราคม เวลาประมาณ 6 โมงของทางประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็จะจัดขึ้น 2 วันกันเลยทีเดียวนะครับ 28 แล้วก็ 29 มกราคม ส่วนในวันที่ 29 เนี่ยจะจัดขึ้นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นของทางประเทศเกาหลีสถานที่เดียวกันเลย รูปโปสเตอร์เนี่ยก็คือน่ารักมากๆนะครับแหวกแนวจากสาวๆไอดอลไปไม่ได้มีความ fierce แต่ว่ามีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยไอดอลเนี่ยก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามมากๆเลยครับโดยเฉพาะอูกิที่ยืนตรงกลางเป็น center อยู่เนี่ยก็คือน่ารักมากๆกับผมสีนี้ทำหน้าแบ๊วๆแบบนี้อูกิก็คือขโมยหัวใจ Neverland ไปเลยสาวๆทุกคนในไอดอลเนี่ยกับลุคนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่น่าติดตามนะครับแล้วก็เป็นลุคที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก แต่ที่แน่ๆก็คือสวยแบบราชนิกูลมากๆ หากใครที่ได้ไปเกาหลีในช่วงเวลานั้นนะครับอยากเข้าร่วมงานแฟนมีตติ้งครั้งนี้กับ DEAR NEVERLAND เนี่ยก็ลองติดตามข้อมูลกันได้เลยนะครับ หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจากทาง Cube Entertainment เนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆ ล่าสุดนี้ไอดอลของเรานั้นเนี่ยจะได้มาพบเจอกับแฟนๆ กับแฟนมีตติ้งครั้งที่ 3 นะครับ DEAR NEVERLAND ในวันที่ 28 แล้วก็ 29 มกราคมของปี 2023 เปิดปีใหม่มาด้วยเรื่องราวที่ดีเวอร์เลยนะครับ ไม่แน่อาจจะมีการประกาศนะครับสำหรับการคัมแบ็กเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ของขวัญต้นปีในงานแฟนมีตติ้งก็ได้ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่มากกว่านี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ แค่มีแฟนมีตติ้งครั้งนี้ก็คือว่าเป็นอะไรที่เหมาะแล้วก็เป็นอะไรที่ดีแล้วสำหรับแฟนๆเหล่า Neverland ทุกคนนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับไอดอลกันด้วยนะครับ หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับแฟนมีตติ้งครั้งนี้ใน DEAR NEVERLAND เนี่ยเราจะนำไปทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังกันได้เลย ยังไงก็ติดตามรอกันนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕.